ตอนที่น้ำบ่ท่วมน่ะจะมีประมาณ สามสี่ หลังคาเฮือนไปหมดเลย คือบอกง่ายๆสรุปว่า เฮือนใดที่ตั้งอยู่ในใกล้แคมป์น้ำตัวนี้เนาะ
ไปหมด
ไปหมดนี่ทางนี้เดี๋ยวสิพาไปดู โอ้โหดโหดโหดเกิน หากก็ผ่านไปประมาณเดือนปลายสองเดือนในสิเข้าสองเดือนเดือนนี้ ตามภูตามเขามันจะมีดินเจือนมาหมดแล้วเนาะ แบบว่ามันฝนตกมาได้ประมาณสี่มื้อสี่คืนเรียนติดกันจนบ่หยุดบ่เซานะนี่คือที่มาเนาะ ปกติเนาะตามเขาเว้าให้ฟังปกติแต่ละปีบ่เคยท่วมแบบว่าน้ำบ่เคยฮอดแบบนี้จักเทื่อนะบ่เคยท่วมฮอดบ้านจักเทื่อเนาะอันนี้จะเป็น ปีแรกในชีวิตของเขาในประวัติศาสตร์ของเขาเลยที่ท่วมเนาะที่จริงน้ำก็แม่น้ำใสน้อยๆนึง
ประวัติศาสตร์เลย
นี่ มาเนี่ยเบิ่งแบบเบิ่งต้นไม้มันยังอ้าวมันมาแต่ภูตามเขา สุดๆไปเลย เห็นปะ
อืม
ถ้าเป็น
อ๋อ
<coughs> หมู่บ้านของชนเผ่าคือมุเอา เสียหายนักหลวง อยู่นี่กับพี่ลังนึงนะเป็นเท่า
ไปเลยอ่ะ
นี่
ไปหมดเลย
ตามนี่มันจะมีหมู่บ้านจะมีบ้านคนอยู่เด้อแต่ว่ามันป่ายหมดเลยเนาะ
มีเฮือน
มีเฮือนอยู่พี่แต่ว่ามันป่ายหมดเนาะ สบายดีสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามมักส้มนะจะต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI เนาะณตอนนี้เราอยู่ที่เมืองหลาแขวงอุดมไซเด้อจะเป็นเฮามาอย่างสักครู่นี้ พอดีเฮาสิเดินทางไปยังพงสาลีเนาะแต่ในระหว่างทางนี้เฮามาแวะเบิง ผลเสียหายจากภัยน้ำท่วมภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นหวังเดือนแล้วนี้เนาะ มาเบิงพี่สักครู่โอ้สุดๆไปเลย <coughs> ค่อนข้างเสียหายนักหน่วงหมู่บ้านตัวนี้เนาะเกือบว่า ไปทั้งหมู่บ้านเลยนะโถโตบ้านที่ตั้งอยู่ใกล้ๆน้ำมันจะไปหมดเลยเห็นบ่ นี่
โอ้
ตัวอย่างบ้านตัวนี้หลังนี้เนาะ ไปเลย
ท่วมฮอด สิฮอดหลังคาแล้ว
กำลังซีแล้วแล้วนี่ฮอตพี่ ระดับน้ำที่มันขึ้นเพิ่มขึ้นขึ้นสูงฮอตพี่ นี่ จุดนี้นะ อู้
ว้าว
เสียหายนักหน่วง
โอ้แตกเลยทั้งพุ่น
คือมันมาช่วงอัน กลางคืนเนี่ยนะมากลางคืนแล้วมันไปหมดบ่เหลืออย่างพี่น้องเอ้ยนี่คือ ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนาะอยู่ในเมืองหลาอุดมไซเนาะจะเป็นแขวงที่ที่ค่อยเกิดนี่เองแหละ คือมันเกิดขึ้นช่วงวันที่เศร้าเท่าไหร่ว่าเศร้าหกบ่เศร้าหกเดือนแล้วนี่นะเดือนแปดเนาะ
บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจคือกันเดือนก่อนเดือนแล้วนี่แหละ คิดมาพี่ ที่จริงน้ำที่มันท่วมมาจะเป็นสายน้ำน้อยๆหนึ่งแต่ว่าเบิ่งแม่ตามภูตามเขามันจะมีดินเจือนมาหมดแล้วเนาะ แบบว่ามันฝนตกมาได้ประมาณสี่มื้อสี่คืนเรียนติดกันจนบ่หยุดบ่เซานะนี่คือที่มาเนาะ ปกติเนาะตามเขาบอกให้ฟังปกติแต่ละปีบ่เคยท่วมแบบว่าน้ำบ่เคยฮอดแบบนี้จักเทื่อนะบ่เคยท่วมฮอดบ้านจักเทื่อเนาะอันนี้จะเป็นปีแรกในชีวิตของเขาในประวัติศาสตร์ของเขาเลยที่ท่วมเนาะที่จริงน้ำก็แม่น้ำใสน้อยๆนึงนี่มาเนี่ยเบิ่งแบบเบิ่งต้นไม้มันยังฮัลโหลมันมาแต่ภูตามเขาสุดๆไปเลยเห็นปะ
ประวัติศาสตร์เลย อืม
จะเป็น
อ๋อ
<coughs> หมู่บ้านของชนเผ่าคือมุเอา
อืมอีบอนนี้ก็มีลังนึงเฮือน
เสียหายนักหลวง อยู่นี่ก็มีหลังหนึ่งมันเป็นเท่า
ไปเลยอ่ะ
นี่
ไปหมดเลย
ตามนี่มันจะมีหมู่บ้านจะมีบ้านคนอยู่เด้อแต่ว่ามันป่ายหมดเลยเนาะ
มีเฮือน
มีเฮือนอยู่พี่แต่ว่ามันป่ายหมดเนาะอยู่พี่ประมาณจักหลังไม่เท่า
มีสี่ลังอันนี้อันนี้ของเฮา
ของไม่เท่านี่บ่บ่อันนั้นเต
ท่วมโอ
ท่วมแต่ว่ายังอยู่เนาะ
อืม
ไปสี่หลัง
เครื่องบ่บ่เปียกหมดเครื่องทิ่มหมด
มันมันมาช่วงกลางคืนบ่ไม่เท่าหรือว่าใด
บ่เป็ดเป็ดมุงตอนเช้า
แปดโมงตอนเช้าเนาะ
อืมคันแม่นทั้งคืนตายหมดโอ้
คิดว่ามันตอนคืนเดือนแล้วนี่หว่า
โอ้
นั่นแล้วเนี่ยโอ้
วันที่เช้าหกคนเช้าไม่รู้พร้อมเดียวกับตัวท่วมเมืองซ้ายแล้วเนาะ
นี่เบิ่งมาไม่อันนั้นไงไปเสาะเฮือนลาวหันอยู่บนเฮือนนี่อันนั้น
โอ้เครื่องยังไปหมดเลย
คนจะ
ไปหมดเลยเพื่อนก็ไปเพื่อนก็ไปหมด
คนคนอะ แบบไปเป็นหลังเลยเนาะ
อืม
ไปจากหลังคาทั้งหมด
ทั้งหมดในจากหลังคาไม่เท่า
อืม ทั้งหมดหันมีเจ็ดหลังคาเอาตั้งลุ่มหุ่นมีสี่มีห้าทั้งพี่มีสี่ไปเลย
เก้า เก้าหลังคา
แล้วไปหมดเลยเนาะ
อืม
เจ็ดหลังคา
เจ็ดเจ็ดหลังคาวันนี้นักหน่วง
เจ็ดแปดโอ
เก้าโอ้เพราะ
แล้วแบบ
อยู่นี่สี่อยู่คุณห้าเก้า
ว่าอยู่ลุ่ม ห้า
อ๋อเก้าเก้า
เก้าหลังคาโอ้
ถ้าถ้านับทั้งแบบนี้เนี่ยแบบแบบนี้เนี่ยโอ้นับบ่รอดเนาะ
อืม
โอ้
อันตราย
อันนี้ก็บ่ได้อยู่อันนั้นน่ะบ่ได้อยู่เท่าแท้ยังอยู่โอเครื่องเปียกเปียกหมดพีหมดบ่มีแน่อันอีมือนอน
มีมีคนเสียด้วยบ่แม่เฒ่า
บ่มีหลักสิบเจ็ดให้มันเสียคนนึง
คนนี่บ่เสีย อยู่พุ่นก็หนักแบบนี้บ่
อืมทำนี้
โล
บันบ่ล้มบ่บ่บ่ไปเฮือนล้มซื่อๆ
อ๋อ
บ้านเฮาน่ะโอ้ไปเฮือน
เพื่อนไปหมดแล้วเขาไปอยู่ไสจูอัน
อยู่นี่นี่
เพื่อน
เออ
ก็ขึ้นอยู่เทิงพุ่นอ๋อ
เอาไปเฮ็ดชั่วคราวอยู่
อ๋อ
อืม
ตั้งตูบอยู่กันเนาะ
อืมตั้งตูบอยู่
อ๋อ โอ
ลัดเอาไปตั้งคนลัดเอาไปตั้ง
้
เออๆรัฐเพิ่นมาจัดการให้
อ๋อ
ทหาร
อา
เพื่อนก่อเฮือนอิหยังก็ไปหมด
อืม
บัดนี้บ่มีเฮือนอยู่เลย
บ่มีเฮือนอยู่เลย
โอ้
กว่าสิฟื้นฟูนี่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งอะ
สงสาร
นี่เบิ่งแม่
มาแต่ทางพุ่นเนาะ
นี่มันดินเขามันยังเจือนหมดพุ่น
อืม
อืม
เห็นบ่
เขียนหมด
บ่เห็น
อยู่ภูอยู่เขาเพิ่นสูงๆมา
ป่าห่วงห้ามโอ้ตาป่าห่วงห้ามทหารตะกี้เนาะ
เออๆๆๆ
อืม
เพิ่นให้เราให้
อ๋อ <chuckles>
อืม
โอ้ตาสงสาร
ขอบใจครับใจครับ
เขตนี้ยังมีหน่อยนึงเขาเฮ็ดพุ่นพุ่นบ่มีจักมิด
เอาอยู่เทิงกันแถวหน้ามันก็ท่วมไปหมดแล้วเนาะ
ไปหมดซ้ำนี่โอ้นาอยู่พุ่นอยู่เทิงพุ่น
โอ้ บ่แม่นแต่เฮือนเสียหายแบบว่า
อืม
อืม
เราปลูกมันหยังก็เสียหายหมด
นาก็เสียหายหมดสวนก็เสียหายหมด สาลีบ่ได้เอา นาบ่ได้เอา
อันนี้เป็นปีปีทำอิฐเลยเหรอแม่เฒ่าเนาะที่เห็นแบบนี้เนาะ
จาก
อืม
บ้านเฮาบ่เคยมีเนาะ
บ่มี
นักหนูอันนี้บ่ทันได้เข้ามาอยู่ซ้ำตินะ
จะบ่อยู่แท้
จนทับเลยเฮือนอันนั้น
ขอบใจขอบใจแม่เฒ่า
ขอบใจนะมันทันเนอะ
นี่เบิ่งเออตัวอย่างแบบนี้น่ะ เฮือนกำลังสิแล้วนะบ่ทันได้เข้ามาอยู่เทื่อนี้
แต่ว่านี่ทับก่อนแล้ว
คือ
ทางหน้า
ธรรมชาติเอากลับคืนไปละ <laughs> เสียดาย
เนี่ย
เสียดายเนาะ
เฮ็ดจะได้นี่เสาเฮือนก็ล่มแล้วนี่
น่าจะได้แปลงใหม่หมดแหละ
นั่นแล้ว
โอ
โอ้
้
จากคนที่มีก็กลายเป็นบ่มีหยังเลยเดะ
อืม คือตอนนี้ ประชาชนแถวอันจำพวกบ่มีเฮือนอยู่หั้นนะ ทางรัฐเพิ่นเนาะทางรัฐบาลเพิ่นมามาจัดสรรเฮ็ดตั้งตูบตั้งเป็นหยังให้อยู่ก่อนเนาะทหารเพิ่นเข้ามาเฮ็ดไว้แบบอยู่ชั่วคราวก่อนเนาะหลังจากที่แล้วหน้าฝนหน้าเป็นหยังแล้วแล้วก็ค่อย มามาว่ากันอีกเทื่อหนึ่งตามเขาเว้าให้ฟัง เนาะ บ่อนนี้แหละทางอัน มาดำบูน้องมา
ว่า
โอ้เสียหายหนักหน่วงนี่คือบ่สร้างอธิบายที่จริงทางเทิงนี่เขาบ่ได้ทางป่าทางหายแม่นหยังดอกแต่ว่ามัน มันแบบว่าดินดินมันเซาะเจือนมัน แบบว่า
เงินนี่ยังหาเฮ็ดได้เจ็ดแปดเดือน
หลังหลังนี้หาก็เฮ็ดได้
อืม
เจ็ดแปด เดือนนี่ไปแล้ว
<laughs>
โอ้
โอ้ถั่วหมดพุด
ตัวนี้ตัวนี้นี่แบบว่าล่มเลยล่มเลยแม่นบ่
ถั่วหมดเลย
อืม
ล่มแม่นบ่บัว
นี่เรือนครัวโอ้บ่มี
อ๋อ
อืม
คือนี่ ดินที่ว่างเปล่าอยู่นี่เมื่อก่อนจะมีบ้านจะมีเฮือน สามสี่ หลังแต่ว่ามันปลายหมด
สีหลัง ไปหมดเลยไปนำแม่น้ำ
ไปนำในนำหมด
นี่ก็มีเฮือนเอาก็ไปหมด
เครื่องบ่ทันได้เอาหยังเลยนะแม่เฒ่าเนาะไปหมดแล้ว
เอาแหละ
คือบ่ทันได้เอาแม่นหยังแต่ว่าโชคดีที่ว่าบ่มีคนเสียชีวิตในหมู่บ้านนี้แต่ว่าบ้านเทิงพุ่นจะมีอีกบ้านหนึ่งที่เสียหายแบบนี้ลักษณะแบบนี้คือกัน มีคนเสียชีวิตผู้หนึ่ง โอ้ คน คนให้จาก ธรรมชาติเนาะธรรมชาติ มัน มันเกิดมาจากฝีมือของมนุษย์เฮานี่แหละมันดินฟ้าอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะมีกันแบบว่า หลายๆอย่างเนาะทำลาย สุดท้ายก็กลับมานี่แหละเฮาอืมทำกลับมาทำลายเฮาเองนะเฮาแบบว่า
ทำลายมนุษย์
คนย้อนกลับมาทำตัวเองเนาะคนเฮานะ นี่คือเกิดมาจากฝีมือของตัวเองทั้งนั้น อยู่พี่ใน อยู่พี่เนาะในในอัน ตอนที่น้ำบ่ท่วมน่ะจะมีประมาณ สามสี่ หลังคาเฮือนไปหมดเลยคือบอกง่ายๆสรุปว่า คือเฮือนใดที่ตั้งอยู่ในใกล้แคมป์น้ำตัวนี้เนาะ
ไปหมด
ไปหมดนี่ทางนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง โอ้โหดโหดโหดเกิน หาก็ผ่านไปประมาณเดือนปลายสองเดือนในสิเข้าสองเดือนเดือนนี้ยังแบบว่า อันประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากตัวนี้นะก็อย่างที่บอกไปเราก็จะไปตั้งเฮือนอยู่ทางเทิงนั่นอย่าสิหาทางลงไป
เอาเบิ่ง <laughs> โอ้หนักหน่วงแฮงไหมจะไปมาแต่ใส่ก็บ่จัก
เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะมีแบบว่าวิดีโอเก่าๆภาพเก่าๆที่เขาถ่ายไว้เนาะเดี๋ยวสิหาแล้วก็
ตอนน้ำท่วมเนาะ
ตอนตอนน้ำท่วมอ่ะนะเดี๋ยวสิให้แบบว่าสิหามาให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนั่นก็เป็นเฮือนนี่เห็นไหม
อืม ไปหมดเลย มีวิดีโอเขาถ่ายลงนะว่าอยู่หั่นน่ะเรือนครัวกำลังแบบจมลงไปอะนะโอ้
คือปีนี้เนาะปีนี้อุดมไซเสียหายหนักบ่แม่นแต่เมืองเมืองหลาแล้วก็มันจะมีทั้งเมืองค่อยเองเนาะเมืองนาหม้อเมืองบ้านเกิดค่อยเองก็ท่วมท่วมหนักแต่ว่ามือเฮามาหั่นย้อนว่าค่อยเป็นไข้เนาะบ่สบายก็เลยว่าบ่ได้แวะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันอันนั้นก็เสียหายหนักหน่วงบ่ต่างกับตัวนี้เลยช้าๆโอ้น้ำเจือดค่อนข้างหนักหน่วงเนาะสำหรับอันอุดมไซหนักกว่าอุดมไซหนักกว่าหมู่เนาะ
ใส่ไป เมืองไทย แม่น
นี่เห็นบ่อันนี้เป็นเป็นเฮือนเด้
เหลือแต่พื้น
เรือได้ซักซากพังบ่เห็นอย่างไรมันแบบไปยกเลยนะคือประมาณวันที่เศร้าหกเดือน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 แปดบ่มือเฮามาวันเดือนใดมืออันเฮากินอันขึ้นเฮือนใหม่น้องอะนะ
อ๋อวันที่ยี่สิบสี่
เดือนหยัง
เดือน
เดือนแปดวะ
เดือนแปด
เออสำหรับวันที่สิบหกเนาะท่วมเลยนะวันที่สิบหกเห็นบ่นี่อันนี้จะเป็นเฮือนเฮือนเก่าเนาะไปหมดบ่แม่นเฮือนเก่าเหลือแต่ซากของเฮือนหักพังอะนะ
มันประชาชน
ได้ว่าไปเป็นยกเลยฮัลโหล
เหลือแต่พื้นมัน
มันจะนักหน่วงอืม ก็เหมือนแบบว่า มือที่น้ำท่วมตัวนี้เนาะเราบ่สามารถโทรหาพี่น้องญาติพี่น้องทั้งพี่ได้เลยเนาะประมาณสองมื้อสองคืนสองมื้อสองสองวันนะแบบว่า ขาดกันติดต่อไปเลยอย่างที่เห็นนี่แหละมันมีอันพวกอันสายสื่อสารมันหยังมันล่มหมดเลยไฟฟ้าดับหมดมันบ่สามารถติดต่อได้เขาเรียกว่าโอ้เนาะใจหายคือกันเพราะว่าทางบ้านเก่าอย่างที่บอกไปเมืองนาหม้อบ้านข้อยเอง ท่วมหมดคือกันแบบนี้แหละลักษณะเดียวลักษณะเดียวกันนี้ มันไปหลายกว่านี้ซ้ำเนาะถามว่าเมืองนาหม้อแต่ว่ามันบ่ได้มีอัน แบบว่าเฮือนไปเลยก็บ่บ่หลายประมาณ สองสาม หลังนี่แหละอยู่เมืองนาหม้อหรือว่าเรือนั่นบ่จัก นักคือกันเสียดายเราบ่ได้แวะนะมื้อมาเป็นไข้ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วกะ เดินทางต่อเนาะสักครู่หากออกมาจากอุดมไซอันนี้อยู่ระหว่างทาง แบบว่าออกจากอุดมไซไปยังพงสาลีนะมันจะเป็น บ้านสามัคคีไซขึ้นกับเมืองหลาเนาะหรือว่าหลักสิบห้านี่แหละขึ้นกับเมืองหลาอุดมไซเด้อตัวนี้เสียหายหนักประมาณเก้าหลังคา ตามแม่เฒ่าเว้าให้ฟังเนาะ เก้าหลังคาเฮือนหรือว่าไปเลยนะ อืม
บ่เหลือหยังเลย
นี่คือแบบว่าข้อควรระวังเวลาเขาเขาตั้งบ้านตั้งเฮือนมันยังอยู่ใกล้สายน้ำแบบนี้มันจะเกิดแบบนี้เลย
เราจะบ่รู้เลยว่ามันจะบ่เกิดขึ้น
มันบ่ฮู้ว่ามันสิมามื้อใดหั้นนะภัยธรรมชาติเนาะเพราะว่าอย่างนี้อย่างที่เราเห็นนี่แหละดินฟ้าอากาศนับมื้อนับเปลี่ยนไปจากน้ำมือของมนุษย์เราเอง <laughs> บ่สามารถสิช่วยได้ แต่ว่าคืออย่างที่ เราก็ได้เห็นอยู่เนาะก็แต่ว่าทางอันภาครัฐเป็นหยังก็บ่ได้ทิ่มดอกเพิ่นก็มาเบิ่งแยงส่งทหารส่งอันทหารตำรวจแม่นหยังมาช่วยประชาชนแล้วก็ ทางเรียกว่าพวกบริษัทเอกชนแม่นหยังผู้ที่มีเงินมีทองหลายเขาก็เข้ามาเนาะ เข้ามาช่วยเหลือหลายอยู่อันนี้ก็อืม
เขามาช่วย
ยามพบวิกฤตยามอันลำอิหยังก็เจอปัญหาก็เขาก็บ่ทิ่มบ่ปะนะนี่คือ เนาะในความสุขดีในความสุขให้ก็มีความสุขดีไปนำสุคูเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวเราสิหาเรียกว่า วิดีโอตัวเก่านี่ที่เขาถ่ายไปเนี่ยแหละเดี๋ยวสิให้ทุกคนได้เบิ่งกันโอ้มันหนักหน่วงแฮงเนาะหนักหน่วงอีหลี อันตราย โอ้ นี่สายสื่อสารไปด้วยยังบ่ทันได้ซ่อมเทื่อเห็นบ่ สายสื่อสารพวกนี้เห็นบ่ นี่แหละมันเหตุผลที่เฮ็ดให้เราบ่สามารถติดต่อได้ <laughs> ประมาณสองมื้อ ขาดหมด <coughs> ที่จริงน้ำน้ำมันบ่ได้ใหญ่เอาแท้ว่านะมันจะเป็นน้ำห้วยน้อยๆหนึ่งแต่เนื่องจากว่า มีกันฝนตกไปว่าหนักบ่หยุดบ่เซาประมาณสามมื้อ สี่มื้อนะสี่มื้อสี่คืนเนาะเฮ็ดให้อัน ที่ดินที่มันไม่ว่าดินมันบ่สามารถยึดเกาะได้อะมันก็เนาะละลายมันก็ลมมาทางภูเขาเลย นี่เลย ไปหมดบ่เหลือหยัง ตอนนี้มีอันชาวบ้านเขากำลังซักเครื่องอยู่ โอเคทุกคนถือว่าค่อนข้างแบบว่าเสียหายหนักหน่วงพอสมควรเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละทางมันในเมื่อเกิดแบบนี้แล้วก็ทางอันแบบว่าภาครัฐรัฐบาลเพิ่นก็น่าจะบ่ทิ่มดอกเนาะเนาะเห็นแบบว่าทางทหารตำรวจเพิ่นก็มาช่วยอยู่อย่างที่บอกไปแล้วก็ก้าวอันน่าจะน่าจะมีแบบว่าทืนสำรองแม่นหยังช่วยแบบว่าชาวบ้านเขาสั่งแบบว่าบ่ถึงขั้นว่าสิคือเก่าก็อย่าดอกเนาะแต่ว่าน่าจะมีแบบว่าสั่งเฮือนซานบ้านช่องแม่นหยังให้เขาเขาเจ้าอยู่อันนี้ก็นะเป็นกำลังใจให้เนาะถือว่าจะผ่านมาได้สองเดือนแล้วเฮามาช้าไปหน่อยนึงเนาะโอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวสิได้เดินทางต่อเนาะอันนี้ก็เฮาท้ายบรรยากาศความเสียหายจากภัยธรรมชาติน้ำท่วมให้อัน เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะนี่แหละเนาะคุณเสียหายเนาะบ่สามารถแบบว่าตีราคาได้เลยเสียหายหนักหน่วงโอเคทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเจอเรื่องราวต่างๆในระหว่างทางเฮาจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะสบายดีแล้วก็อย่าลืมฝากซองของอาคายามิน้ำแดตากล้อง
<laughs> อย่าลืมเข้าไปให้เด้อ ฮัลโหลเส้นทางหน้าไปเมื่อละ
มันขาดหมดอะนะ
อืมโอ้โอ้อันตรายฮัลโหลเห็นต่อหน้าต่อตาก็บ่เซาเห็นหยังเนาะ
อืมอืม
รถไปเลย
อืมบ่อยู่ไปเลยเอ๊ะเอ๊ะนี่เป็นเรืออะไรฮะ
เนี่ยเหรอน้ำพัดไทยเลย
ฮะ
nó thái nào nó hùng ra tao tao nè.
เออ เพื่อนเพื่อนต่อท้ายสิจะไม่ให้นะ น้ำมันมาตั้งแต่โลกไปจากน้ำน้อยๆกลายเป็นทะเล <laughs> ทะเลสาบเลยโอ้
ฮัลโหล
น้ำไปหมด
ไปหมดเลย
นานา นาประชาชนไปหมด เหลือแต่ที่ดินแดงแบบนี้ โหดเกิน
เฮ็ดไหมก็บ่ได้เพราะว่าก้อนหินหลายโพด
มันไปหมดละ
นาไปหมดดินก็ไปหมด ฮัลโหลไปพุ่น ไปหมดเลย กลายเป็นน้ำคลองเลย จากน้ำห้วยกลายเป็นน้ำคลอง